สวัสดีครับ เที่ยวทำกินกับนายแบงค์ตุ้ย คลิปนี้ก็เป็นคลิปกินอีกแล้วครับท่าน กินง่ายอยู่ง่ายกับนายแบงค์ตุ้ยครับ วันนี้ผมมีอย่างนักอย่างหลายครับยำขนมเส้นครับ หรือว่ายำขนมจีน จอนมากุนพอ นี่ครับยำขนมจีนครับนี่ ยำขนมจีนเนี่ยจะใจมือล้างมือเรียบร้อยแล้วยำขนมจีนปลาทูไข่ต้มครับปลาทูเป็นปลาทูครับแต่ไม่ได้ฉีกครับมีหมูยอด้วยครับไข่ต้มอันนี้เป็นลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นหมู ชิ้นจิ๋ว น้ำจิ้มครับเดี๋ยวแกะใส่เลยนะครับโอ้โหจะรั่ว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  ราดน้ำจิ้มไปสักหน่อย พอดูว่ามันจะแซ่บก็ ใส่น้ำจิ้มตรงไอ้ราดตรงน้ำจิ้มลูกชิ้นไปเลย ผักก็จะมีผักละครับแล้วก็ผักแว่น อันนี้มากับลูกชิ้นครับมาแต่ง น้ำจิ้มออกน้ำจิ้มเหนียว ราดไปเลย โอเคครับเป็นอันเซตวิธี มาเนอร์มาเนอร์ กินยำขนมเส้นด้วยกันครับผม ยำขนมเส้นหรือยำขนมจีนครับ มีผักสองอย่างผักละผักแว่น ยำนี่ก็จะมี นี่ครับ นี่หมูยอมีหมูยอด้วยนะครับหมูยอแล้วก็หอมแขกหอมแดง ถั่วฝักยาว น้ำปลาร้านัวๆครับ น้ำปลาร้าจวดจ้าด นะครับมาครับจัดเลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง จี๊ดจ๊าดแซ่บ ผักแว่น แว่นหรือว่าใบบัวบก มือผมล้างเรียบร้อยแล้วครับ ผักละหอมๆผักละหรือว่าชะอม ปลาทูครับ ม่วนใสม่วนใสแล้ว ลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นหมูจิ๋ว น้ำจิ้มลูกชิ้นก็จะเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกครับ รสชาติก็จะกลางๆ ไม่รสจัดมากทั่วไป แต่อร่อยที่ลูกชิ้นก็เป็นลูกชิ้นหมู น้ำจิ้มก็ออกหวานๆหน่อย จะอร่อยที่ตัวลูกชิ้น จริงๆก็ไม่ต้องจิ้มก็ได้ครับ น้ำจิ้มหวานมาก กระเด็นกระดอน ผักแว่น หมดคลิปนี้แล้วผักแว่นซื้อมา หมดคลิปนี้แหละครับ บัวบก เดี๋ยวถ้าเจอก็จะซื้อมากินแฮม <laughs> ไข่ต้ม ไข่ครึ่งใบครับ ผักละนี่ก็หมดคลิปนี่เหมือนกันครับ ซื้อมาพร้อมผักแว่น ยำขนมจีนครับสูตรพริกสดกับพริกป่นน้ำปลาร้าด้วย แซ่บๆนัวๆยำนี้ต้องมีน้ำปลาร้าใส่สักนิดสักหน่อย หอม ปลาทู ยำขนมจีนปลาทูของแท้ครับ ได้ลิ้มรสชาติปลาทู ผักนอกกับคล้ายๆผักแว่นนะแต่ผักนอกนี่นะจะ ใบน้อยกว่า โอ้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  ลุดลุดลุดใส่เข้าไปเลย ผักนอกผักหากไม่ใช่ตระกูลเดียวกัน ผักนอกผักหากผักแว่นใบบัวบกนะฮะ พืชตระกูลเดียวกัน แซ่บพี่น้องแซ่บ ถึงแซ่บถึงล้ำ หน่อยกงหน่อยกลางหมด จัดสองไม้ครับแต่ ทวินคู่ครับ หมดคลิปเนี่ยครับ ผักแว่น <laughs> กับผักละ มีหมูยอครับ หมูยอหน่อยๆ ถั่วฝักยาวอยู่ในหลุมไหม ถั่วยาวซอย ขอจ้อนกันด้วย กวาด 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 กวาดครับ กวาดครับ กวาดให้เกลี้ยง เข้าคู่ครับ เข้าคู่ครับ เข้าคู่อีกทีครับ สุดท้าย สุดยอด ลำขนาด คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านเฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ สวัสดีครับผม